ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday 2 นะครับ เกี่ยวกับ skill ของเชนนะครับ จะพูดว่า Wolf แล้วเมื่อกี้ของเชนนะครับอ่ะ ก็เหมือนกับ skill ของ Wolf ที่ผ่านมานะครับก็คือ skill อันนี้อาจจะไม่ได้ครบถ้วนในทุกๆอย่างที่เราต้องการในการเล่นจริงๆนะครับ แต่ว่าผมสร้างสายนี้ขึ้นมาตามแบบที่ผมคิดว่าเชนน่าจะทำอะไรได้หรือว่าทำอะไรไม่ได้บ้างนะครับอ่ะมาดูก่อนนะครับว่า skill มีอะไรบ้าง skill นะครับของเชนนะครับในสายของ Mastermind ก็มีแค่เท่าที่จำเป็นนะครับCable Guy นะครับ basic ก็มัดตัวประกันเร็วขึ้น 75% นะครับระดับ Ace เนี่ยก็คือ มีเชือกรวมแล้วเป็น 6 เส้นนะครับ Endurance จริงๆผมว่าก็จำเป็นนะสำหรับสายนี้นะครับมีดีกว่านะครับคือด้วยความที่ว่าเชนที่ผมทำออกมาเนี่ยมันจะใส่ชุดเกราะที่หนักที่สุดนะครับนั่นทำให้วิ่งแล้วเหนื่อยได้เร็วมากนะครับอันนี้เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถวิ่งได้นานขึ้นพอสมควรเลยนะครับช่วยได้เยอะเหมือนกัน ระดับ basic ครับ stamina เพิ่มขึ้น 100% สำหรับเรานะครับ ถ้าเป็นระดับ Ace ครับ stamina สำหรับของทั้งเราแล้วก็ทีมด้วยนะครับ เพิ่มขึ้น 50% ต่อคนนะครับ Control Freak ครับ เวลาที่เรายิงหรือว่าทำอะไรเสียงดังนะครับประชาชนจะ ลงไปหมอบกับพื้นนะครับทำให้จับตัวประกันได้ง่ายขึ้น Spotter นะครับระดับ basic เท่านั้นนะครับเพื่อ damage ที่เราต้องการนะ ศัตรูพิเศษครับที่ถูก mark เนี่ยจะโดน damage แรงขึ้น 15% จากเราคนเดียวนะครับ Dominator ครับจำเป็นต้องมีนะครับเพื่อ trade เพื่อนกลับมา ระดับ basic ครับก็คือเราสามารถทำให้ศัตรูที่ไม่ใช่ตัวพิเศษนะครับก็คือไม่ใช่ Taser ไม่ใช่ Bulldozer ไม่ใช่ Shield อะไรพวกนี้นะไอ้พวกที่เราสามารถ mark ได้พวก Cloaker อะไรพวกนี้นะ เจ้าพวกนี้เนี่ยเราจะสามารถสั่งให้มันกลายเป็นตัวประกันได้นะครับ ระดับ Ace ครับก็คือpower แล้วก็ความไกลนะครับของการตะโกนเนี่ยเพิ่มขึ้น 50% นะ Enforcer ครับสายหลักของเรานะครับ มันก็ไม่ได้ครบทุกอย่างของสายนี้นะครับแต่ก็คิดว่า มันเท่านี้ก็พอแล้วนะครับอ่ะอันแรกก่อนเลยนะครับอันนี้คือจำเป็นนะ Transporter นะครับจำเป็นกับทุกสายอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกในทุกคลิปเนาะระดับ basic นะครับ เวลาที่เราพกกระเป๋าแล้วเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าที่ควรนะครับ 50% ระดับ Ace นะครับโยนกระเป๋าได้ไกลขึ้น 50% skill นี้ เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตอนที่ผมเล่นเชนผมมักจะไม่วางกระเป๋ากระสุนตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะว่ากระเป๋ากระสุนเนี่ยมันเป็นเหมือนไม้ตายนะครับ เผื่อว่าใครไม่เคยใช้เนาะมาดู skill กัน ระดับ basic นะครับก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวางกระเป๋ากระสุนปุ๊บนะครับเราจะสามารถยิงได้ 5 วินาทีโดยที่ไม่เสียกระสุนเลยนะครับก็คือสมมุติว่า ผมถือปืนอยู่ในปืนมีกระสุนนัดเดียว แล้วผมวางกระเป๋ากระสุนปุ๊บผมสามารถยิงได้รัวๆเท่าไหร่ก็ได้โดยที่ 1 นัด ในปืนนั้นไม่ลดนะครับ เป็นเวลา 5 วินาที ถ้าเป็นระดับ Ace ก็เปลี่ยนเป็น 10 วินาที แต่ว่า skill นี้ไม่สามารถใช้คู่กับ Grenade Launcher ได้นะครับ ไม่สามารถแบบว่า ยิงระเบิดรัวๆในช่วงนั้นไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ถ้าเราวางกระเป๋าปืนกระเป๋ากระสุนปุ๊บ แล้วเรายิง Grenade Launcher ไปก็จะเสียเหมือนปกตินะ โอเค skill นี้นะครับก็แต่ basic นะครับ ทำให้ศัตรูกลัวมากขึ้น 25% นะครับระดับ Ace ก็คือ 50 นะ Die Hard นะครับจำเป็นต้องมีนะ ถ้าอยากจะมีชีวิตรอดนะครับ ระดับ basic นะครับ ไม่ได้สำคัญอะไรหรอกก็ มันก็สำคัญมั้ง ก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วกันนะครับ ระดับ basic ครับก็คือเมื่อเราล้มนะครับ เราสามารถใช้ปืนหลักยิงต่อได้นะครับ ระดับ Ace ครับ อันนี้คือสำคัญนะ ก็คือ armor regen เร็วขึ้นนะครับ regen มากขึ้นแล้วกัน 15% นะครับ Underdog จำเป็นสำหรับคนชอบบูนะครับ ระดับ basic ก็คือ เมื่อมีศัตรูล้อมเรา 3 ตัวขึ้นไปนะครับ เราโจมตีแรงขึ้น 15%ระดับ Ace ครับก็คือมี 3 ตัวล้อมเราขึ้นไปนะครับ เราโดน damage น้อยลง 15% 2 skill นี้นะครับ เฉพาะคนที่อยากเล่น shotgun นะครับ ถ้าไม่อยากเล่น shotgun ไม่ต้องอัพนะครับ สามารถข้ามได้เลย แต่ว่า อาจจะต้องหาแต้มไปอัพอย่างอื่นแทนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่ได้อัพมาไม่ได้นับนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเกินนะ นี่เท่าไหร่ เกินครับ เกินสามารถขึ้นมาได้ถึง ประมาณแถวๆนี้เลยล่ะ โดยประมาณนะ skill นี้ก่อน Shotgun Impact นะครับ ระดับ basic นะครับ ก็คือเวลาที่เรายิง shotgun ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตามนะครับ แรงถีบน้อยลง 25%ระดับ Ace ครับ ก็คือ shotgun ยิงแรงขึ้น 35%ถ้าจะเล่น shotgun skill นี้ต้อง Ace นะครับ ไม่งั้นจะเบาเกินไปนะ Stun Resistance นะครับ ผมอัพค่อนข้างบ่อยนะครับในหลายๆสายนะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบโดนระเบิดแสงนะครับ ระดับ basic ก็คือระเบิดแสงมีผลกับเราน้อยลง 25%ระดับ Ace ครับก็คือน้อยลงอีกเป็น 50%ไม่ใช่เป็นน้อยลงอีก 50% นะครับ เป็น 75 นะ โอเค Shotgun CQB นะครับ Close Quarter Combat ระดับ basic นะครับ shotgun reload เร็วขึ้น 50%ระดับ Ace นะครับ โอเค shotgun สามารถซูมนะ สามารถเล็งได้เร็วขึ้น 125% นะครับ ก็ นั่นแหละ มันไม่ได้สำคัญมากในการจะเล็งเร็วหรือช้านะผมว่างั้นนะ ก็ basic ก็น่าจะอยู่แล้วนะครับ Ammo Specialist ถ้าใครคิดจะถือกระเป๋ากระสุนเนี่ยมันก็ต้อง Ace นะเพราะว่า มันมีแค่2 skill ที่เกี่ยวข้องกับกระเป๋ากระสุนนะครับก็คือ skill นี้ กับ skill เริ่มต้นนะครับแค่นั้นเลยนะครับ ระดับ basic ครับก็คือ เราสามารถถือกระเป๋ากระสุนได้2ใบจากที่ตอนแรกมีใบเดียวนะครับ ระดับ Ace ครับก็คือเราจะมีกระเป๋ากระสุนแต่ละใบเนี่ยมีกระสุนเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าก็จะเหมือนกับของดร.แบ็กนั่นแหละก็คือ หยิบได้เป็น2เท่านะครับก็จะปกติที่สามารถหยิบได้2ครั้งต่อใบก็จะกลายเป็น4นั่นเอง สำหรับสายนี้มีเลื่อยด้วยนะครับถ้าจำเป็นต้องใช้เลื่อยก็มีให้นะครับ ระดับ basic ครับ ทำให้เราสามารถใช้เลื่อยได้นะครับระดับ Ace ก็คือเราได้ใบเลื่อยเพิ่มขึ้นอีก1ใบนะครับ Overkill นะครับ ถ้าใครเล่นสาย shotgun ควรจะต้องอัพแต่ถ้าใครไม่ได้เล่น shotgun ข้ามไปเลยดีกว่าผมว่าเปลืองนะครับถ้าเกิดว่าจะอัพเป็น Ace เพื่อให้ สามารถใช้ได้กับปืนอื่นๆนะผมว่าไม่คุ้มนะครับ ระดับ basic นะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฆ่าศัตรูได้ด้วย shotgun หรือว่าเลื่อยนะครับ เราจะโจมตีแรงขึ้น 75% เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ ระดับ Ace ถ้าจะอัพนะ คืออย่างนี้ถ้าเป็นระดับ basic เนี่ย damage ที่เราได้นะครับที่เป็น buff เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเฉพาะ shotgun และเลื่อยเท่านั้นนะครับถ้าเป็นระดับ Ace ก็คือเงื่อนไขเดิมถ้าเกิดว่าเราใช้ shotgun หรือว่าเลื่อยฆ่าศัตรูได้อาวุธทุกชนิดจะได้โบนัสเพิ่ม 75% เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ ซึ่งมันเปลืองผมว่ากันนะผมว่ามันเปลืองนะแต่ถ้าเราเล่น shotgun อยู่แล้วเนี่ยเราอัพแค่4แต้มนะครับ มันก็โอเคแล้วเราก็ใช้ shotgun ยิงก็ได้แบบของ shotgun ก็ยิงต่อนะครับแค่นั้นเอง Technician ไม่อัพเลยนะครับ Ghost นะครับ อันนี้อัพมาเพราะว่าแต้มมันต้องใช้มากกว่านั้นนะถ้าจะไม่ผิดนะ ดูก่อน4 5 6 7 8 9โอเคพอดีนะครับต้องมี9แต้มเพื่อขึ้นมา tier 3นะ ระดับ basic นะครับก็ เวลาที่เราเก็บ ของนะครับที่มันไม่เป็นกระเป๋านะเราได้เงินเนี่ย จะได้เงินมากขึ้น 10% นะครับ จะมาอัพอันนี้ก็ได้นะครับจริงๆแล้วแต่ว่ามัน ผมไม่ได้กะจะไป stealth เลยนะก็เลยไม่เอานะครับ Sprinter นะครับ ระดับ basic ก็คือ เรื่องของ Stamina นะครับ Stamina regen ไวขึ้นอะไรพวกนั้นนะครับระดับ Ace ครับก็คือเราสามารถวิ่งได้เร็วขึ้น 25% แล้วก็หลบ ได้มากขึ้น 25 เปอร์ตอนที่วิ่งนะครับ ที่เราอยากได้จาก skill นี้ก็คือวิ่งเร็วขึ้น 25 เปอร์เพราะว่าอย่างที่บอกว่าชุดเกราะหนักมันเดินช้ามากนะครับ แต่ว่าถ้าเห็นในคลิปที่ผมเล่นจะเห็นว่า รวมกันแล้วก็ไม่ได้ช้าเท่าไหร่นั่นคือความเร็วสูงสุด ที่จะทำได้แล้วนะสำหรับ สายนี้นะครับ skill นี้ถ้าไม่ใช่คนที่ชอบกระโดดลงมาจากชั้น 2 หรือว่าโดดจากที่สูงไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้อัพนะคืออย่างนี้ เวลาที่เรา วิ่ง ลงมา ทางบันไดครับ บางทีตัวเรามันจะลอยออกมาจากบันไดใช่ไหมเราจะตกมาที่พื้นนะครับ ก็เกิด damage ได้นะครับ ถ้ามี skill นี้เอาไว้สัก basic เนี่ยมันจะไม่เจ็บเนาะ ระดับ basic ครับก็คือลด damage จากการตกจากที่สูงที่ไม่ถึงตายนะครับ 75% skill นี้เช่นกัน ไม่มีก็ได้แต่ก็ควรมีนะครับ อย่างน้อยควรจะเป็น basic ก็คือเราเก็บกระเป๋าเร็วขึ้น 25 เปอร์นะครับ skill นี้อันนี้ของจริงแล้วมีหรือไม่มีก็ได้นะแต่ถ้าอัพมาเป็น basic นะ เราจะโจมตีศัตรูที่เป็นตัวพิเศษนะครับแรงขึ้น 5% นะครับ ซึ่งมันก็โอเคสำหรับสายบู๊นะ เราก็สามารถซื้อ asset ได้นะครับ ก็จะเป็น asset body bag ให้ทีมสามารถหยิบกระเป๋าศพเพิ่มได้ skill นี้คือ skill ที่เราต้องการจริงๆนะครับ ระดับ basic ครับทำให้เราเดินได้เร็วขึ้น 25 เปอร์แล้วก็ความเร็วตอนที่เราย่องนะครับ ตอนที่เราก้มอยู่เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10% Fugitive นะครับ เป็นอีกสายหนึ่งที่คิดว่าสายนี้จำเป็นจะต้องมีนะครับ Swan Song ผมว่า ควรมีเนี่ยมันเป็นแนวของมันนะครับ อ่ะ skill แรกก่อน skill นี้แล้วกัน Hidden Blade นะครับ เผื่อ stealth นิดหนึ่งนะครับเผื่อ stealth นิดหนึ่งนะครับ ระดับ basic นะครับก็คือเราสามารถไม่ใช่ อาวุธประชิด concealment เพิ่มขึ้น 2 นะครับ ระดับ Ace ก็คือ มีโอกาส 75 95%โอ้เหมือนไปกันใหญ่ มีโอกาส 95%นะครับที่เรา ฆ่าศัตรูด้วยการยิงหรือประชิดแล้วศัตรูจะไม่ส่งเสียงนะครับ ถามว่า ในเมื่อผมกะจะไม่ stealth ทำไมถึงอัพอันนี้นะครับ ก็เพราะว่า เรารู้ว่าเราจะต้องใส่ ชุดเกราะหนักสุดใช่ไหมนั่นแปลว่า skill นี้ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพ Ace อย่างที่รู้กันนะครับว่าการจะขึ้น tier ที่ 2 ได้ต้องมี 5 แต้มนะครับ ซึ่งนั่นแปลว่า ต้องมี Ace แน่ๆ 1 skill นะครับ skill นี้นะครับ Daredevil นะครับระดับ basic ก็คือความเร็วในการปีนนะครับ มากขึ้น 20%นะครับ ไม่อัพ Ace เช่นกัน เพราะว่าผมไม่สามารถหลบได้อยู่แล้วสำหรับชุดเกราะที่ลบ dodge ขนาดนี้นะครับระดับ Ace ก็คือ เวลาที่เราใช้ zipline ที่มันไว้โหนตัวนะ โอกาสหลบเพิ่มขึ้น 15%ซึ่งไม่ช่วยเลยนะครับ ก็เลยต้องเป็นอันนี้นะ Run and Gun นะครับ ความเร็วในการเดินเพิ่มขึ้น 10%นะครับ ระดับ Ace ก็คือ เวลาที่เราเขาเรียกอะไรอะเวลาที่เรากดเล็งไปด้วยโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเดินช้าลงนะครับ แต่ว่า ในระดับ Ace อันนี้เนี่ยทำให้เราสามารถเดินด้วยความเร็วปกติได้แม้ว่าเราจะกดเล็งอยู่นะครับ ก็ดีกว่า skill อื่นๆ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้นะครับ อย่างอันนี้เพิ่มหลบ ไม่มีโอกาสอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ stealth ก็เช่นกันนะครับ ไม่ได้ใช้นะ skill นี้ ผมอัพ skill นี้เพราะว่า ไม่มีประโยชน์ที่จะอัพ skill นี้นะครับ งงไหมอ่ะ เพราะว่าผมจะต้องถือกระเป๋ากระสุนอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องอัพ skill ของ First Aid Kit ไม่ได้ถืออยู่แล้วแน่ๆนะครับ skill นี้แบบ basic นะครับ พกกระเป๋าศพได้มากขึ้น 1 ใบนะครับดับ Ace ก็คือระหว่างการ stealth ถ้าเราฆ่าตัวประกัน เราจะเสียเงินน้อยลง 75%นะครับ ก็มีประโยชน์กว่า skill อื่น แต่ได้ใช้ไหมเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่รู้นะครับ Brother Keeper ระดับ basic นะครับ พวกชาวแก๊งตีเราเบาลง 10%นะครับ ระดับ Ace ก็เบาลง 25 เปอร์นะครับ มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีอ่ะ อย่างที่บอกว่าดีกว่า skill อื่นครับ คือการจะขึ้นมาสูงอย่างนี้ได้เนี่ย มันจำเป็นต้องใช้แต้มถูกมา แต่ว่า skill ที่ตัดทิ้งทั้งหมดคือ skill ที่ไม่ได้ใช้แน่ๆนะครับ ส่วน skill ที่อัพมาก็คือจะได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เป็นอย่างนั้นไปนะครับ เพื่อที่จะเอา Swan Song แล้วก็ Swan Song มันควรจะต้องมีนะอ่ะมาดูก่อน ระดับ basic นะครับ ก็คือเมื่อเรามี เลือดเป็นศูนย์ก็คือปกติเราต้องล้มอะนะ เราจะไม่ล้มทันทีนะครับ แต่ว่าเราจะสามารถสู้ต่อได้ 3 วินาที แต่ว่าเดินช้าลง 60% นั่นแหละนะครับ ระดับ Ace ครับก็คือ ก็เหมือนเดิมนะครับ มีเวลา 3 วินาทีไม่ใช่ มีเวลาเป็น 6 วินาทีแทนนะครับ แล้วก็การยิงนั้นไม่จำเป็นต้อง reload ด้วยนะครับ แปลว่าสามารถยิงรัวๆได้ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราเล่น Enforcer ตัวนี้เนี่ย เวลาถึงคับขันจริงๆนะครับ ผมจะวางกระเป๋ากระสุนเพื่อยิงรัวๆก็ได้นะครับ หรือถ้าผมสู้ไม่ได้แล้วผมจะล้ม ผมก็ใช้ Swan Song ยิงรัวๆได้อยู่ดีนะครับ แล้วก็รีบเดินไปให้เพื่อนชุบ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรบู๊เลยอ่ะในความคิดผมนะอันนี้คือโคตรบู๊เลยนะครับ ไม่ว่าจะพร้อมสู้หรือไม่พร้อมสู้ ก็สู้สุดๆนะครับสำหรับสายนี้ อ่ะ perk แน่นอนครับ perk ของเชนจะต้องเป็น Muscle อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง เหมาะทีเดียวนะครับ อ่ะผมจะแปลแบบอันเว้นอันนะครับ เหมือนเดิมนะ เพราะว่าอันที่เป็นเลขคู่มันจะเหมือนกัน เห็นปะ โอเค อันแรกนะครับ อันที่1มีเลือดเพิ่มขึ้น 10%นะครับ อันที่3โอกาสที่เราจะตกเป็นเป้าหมายมากขึ้น 15%เมื่อเรายืนอยู่ใกล้เพื่อนนะ แล้วก็เพิ่ม max ของเลือดด้วย 10%อันที่ 5 นะครับ เพิ่มเลือดอีก 20 เปอร์ อันที่ 7 นะครับ ถ้าเราใช้ Light Machine Gun Submachine Gun หรือ Sniper Rifle จะทำให้ศัตรูกลัว ได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ไม่มีผลกับผมเลย เพราะว่าผมใช้ shotgun เท่านั้นนะครับในการเล่นก็ข้ามไปนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครที่เล่นสายอื่นนะครับ คือไม่ใช้ shotgun แล้วก็อยากจะเอาปืนอื่นมาใช้แทนก็ได้นะครับ อันสุดท้ายนะครับเลือดเพิ่มขึ้น 40% เยอะมากนะครับทุกๆ 5 วินาทีเลือดจะ regen 4% นะครับ สำคัญตรงนี้แหละก็คือเราสามารถเพิ่มเลือดได้ด้วยการ เขาเรียกอะไรอ่ะหลบบ้างนะครับ เท่านั้นเองครับ แค่เรา ไม่บู๊จนเกินไปแล้วก็รู้จักหา cover บางเป็นกำบังบ้าง เลือดก็จะไม่หมดนะครับ ถ้าไม่หนักจริงๆนะ อาวุธที่ใช้นะครับ ผมพูดตรงนี้ก่อน บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่อัพ skill นี้นะครับ skill นี้ระดับ Ace เนี่ย คือทำ เอาอย่างนี้ก่อนระดับ basic นะครับก็คือแทนที่เราจะใช้ใบเลื่อยธรรมดาเนี่ยใบเลื่อยจะกลายของเป็นวัสดุคาร์บอนนะครับทำให้ใช้งานได้ดีขึ้น 20% นะครับในระดับ Ace นะครับก็คือ เมื่อเราโจมตีศัตรูด้วยเลื่อยนะครับ เราจะเสียเขาเรียกอะไรอ่ะ เสียความคงทนของเลื่อยน้อยลง 50% นะครับแล้วก็เลื่อยทำงานได้ดีขึ้น 20% ด้วยนะครับตรงนี้ไม่สำคัญที่สำคัญก็คือเราสามารถ พกเลื่อยเป็นอาวุธรองได้นะครับ ที่ผมไม่อัพอันนี้เพราะว่า ไม่รู้สิผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นอาวุธรองนะครับสำหรับสายนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ ชอบ shotgun นะครับจะรู้ว่า Locomotive เป็นปืน shotgun ที่ดีมากๆอยู่แล้วแล้วมันเป็นอาวุธรองนะครับเพราะงั้นเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้เลื่อยเป็นอาวุธหลักนะครับ แล้วใช้ Locomotive เป็นอาวุธรอง มันโอเคอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย มาดูเรื่องของอาวุธบ้างนะครับอย่างที่เห็นกันในคลิปว่าผมใช้เฉพาะ shotgun เท่านั้นนะครับ shotgun ของผมจะมีอยู่4กระบอกอย่างที่เห็นแวบๆเมื่อกี้ดูอันนี้ก่อนอาวุธหลักนะครับ จะมี shotgun แบบที่ยิงแล้วทะลุนะครับสำหรับใครที่อยากใช้แบบทะลุนะ แล้วก็ shotgun แบบที่ยิงแล้วเป็นระเบิดนะจะยิงแล้วเป็น bomb นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับสามารถใช้ได้ทั้งสองอันนะ ในขณะที่ Locomotive ที่เป็นอาวุธรองผมก็จะมี2กระบอกเช่นกันนะครับ อันนึงเป็นแบบทะลุนะครับ ที่ต้องมีแบบนี้เอาไว้เพราะว่าต้องเผื่อบูนะครับเผื่อว่าเราถือเลื่อยนะครับแล้วจำเป็นจะต้องใช้ อาวุธรองเป็นอาวุธหลักนะครับ Locomotive ที่ยิงทะลุได้เนี่ยถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ ดีทีเดียว แต่ว่ากระสุนจะค่อนข้างน้อยนะครับอาจจะค่อนข้างน่ากลัวถ้าเกิดว่า ใครรู้สึกไม่สบายใจนะครับสามารถเปลี่ยนกระสุนเป็นแบบธรรมดาได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนกระสุนแบบธรรมดาก็จะเพิ่มขึ้น15นัดนะครับก็จะเป็น30รู้สึกว่าถ้าเป็นแบบบอมก็จะ ลดเช่นกันนะครับ แต่ว่าอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงจะต้องใช้อาวุธประชิดที่ค่อนข้างแรงนะเพราะว่า ในกรณีที่กระสุนหมดนะครับเราจะต้องสามารถลุยต่อได้แม้ว่า จะไม่มีกระสุนก็ตามนะครับ ขวานที่แรงพอนะครับไม่ใช่ขวานอาวุธประชิดที่แรงพอนะครับสามารถฟาดศัตรูให้ตายในครั้งเดียวได้เนี่ย มันเป็นวิธีการหากระสุนที่ฟรีมากๆนะครับแต่ว่า กระสุนก็ไม่ได้หมดง่ายๆเพราะว่าเราก็พกกระบอกกระสุนอยู่แล้ว2อันนะครับซึ่ง2อันนี้สามารถเก็บได้8ครั้งถ้าแบ่งกับเพื่อนก็คิดซะว่า เราใช้ได้สัก3ครั้งก็แล้วกันนะครับ ก็หมดยากอยู่แล้วล่ะ ชุดเกราะแน่นอนครับต้องหนักสุดนะครับซึ่งจะเห็นว่าดอทนี่ลบ50เลยนะครับไม่เหลือเลยนะ เลือดนะครับarmor ก่อน armor นี่170นะครับเยอะกว่าขั้นก่อนหน้านี้2เท่าโดยประมาณนะครับ เลือดนี่414นะครับเยอะมากนะครับ Concealment 2มีไว้ดูเล่นนะครับ Speed นะครับอยู่ที่27นะครับ เพราะว่าเดิมทีแล้วมันมีแค่20นะครับทีนี้ถ้าหากว่าเราใส่สูตร เนี่ยเดิมที37นะครับ อันนี้เดิมที23นะครับแปลว่าถ้าไม่มี skill อะไรเลยนะครับ อันนี้เนี่ย23แต่ถ้ามี skill แล้ว ชุดนี้ยังเดินเร็วกว่าอีกนะครับเดินได้27เลยนะครับถือว่าโอเคนะ stamina 35นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะว่าชุด อันนี้นะครับเสีย stamina ค่อนข้างเยอะนะครับ base ให้แค่14เท่านั้นนะครับในขณะที่ชุดสูทเนี่ย stamina เริ่มต้น21เลยนะครับ บวก skill ก็ไปอีกนี่เป็น52เลยถือว่า เขาเรียกอะไรอะ วิ่งได้นานมากนะครับแต่อันนี้ก็ไม่ขี้เหร่อย่างที่เห็นในคลิปนะว่ามันพอจะเล่นได้เรื่องของการวิ่งนะ พอจะโอเคอยู่นะครับ แค่นี้นะครับ จบนะครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยแล้วกันทั้ง2เจ้านะครับทั้งร้านเกม Steam Store ครับแล้วก็ร้านทีละนิดนะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์นะไปอุดหนุนบ้างนะครับช่วงลดราคาใหญ่ใกล้จะมาแล้วนะครับก็ อย่าลืมเก็บเงินเอาไว้นะครับแล้วก็ หมดตัวแน่ๆ <laughs> หมดตัวแน่ๆนะกับช่วงท้ายปีเพราะว่าเดี๋ยวพอฮาโลวีนมาก็ปีใหม่ต่อนะครับเป็นช่วงเซลล์สองช่วงติดนะครับ น่าจะต้องโดนบ้างล่ะ DLC นี่แน่นอนนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูอะไรเพิ่มหรือว่าอยากจะรู้จากสายไหนเพิ่มก็ขอให้คอมเมนต์เอาไว้นะครับแต่ว่า คลิปอาจจะมีขาดช่วงไปบ้างอย่างที่เห็นว่า มันกระตุกมากเกินไปหน่อยสำหรับผมนะแล้วก็แรมมันไม่พอนะครับ ในยุคนี้เนี่ยยุคปัจจุบันของเราเนี่ยคอมพิวเตอร์ที่มีแรม4 จิกมันไม่พออ่ะขั้นต่ำมันต้อง8นะครับยิ่งอันนั้นคือเฉพาะเล่นเฉยๆนะขั้นต่ำมันต้อง8นะครับ ยิ่งผมเอามาอัดคลิปด้วยเนี่ย4ยิ่งไม่ work มากๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมต้องเอา โน้ตบุ๊กผมไปเพิ่มแรมก่อนแล้วถึงจะทำคลิปดีๆได้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะงั้น ถ้าขาดช่วงก็เอาเป็นว่ารู้กันนะครับว่าผมอาจจะต้องรอนะเพราะว่าซื้อคอมมาก็ตังค์หมดแล้วเนี่ย เนาะแต่ว่าคอมเมนต์ไว้แล้วกันเผื่อว่าอะไรที่ผมสามารถทำให้ได้ทำให้เลยนะครับ พักไว้แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ